สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ การช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนของทหารนั้น นอกจากจะเป็นการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นอุทกภัย วาตภัย หรือภัยพิบัติต่างๆ แล้วนะครับเราก็ยังมีการช่วยเหลือแบบพิเศษแบบอื่นๆด้วยใช่ไหมครับพี่ยีนครับ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้สุดพิเศษค่ะ กองทัพบกของเรานั้นช่วยเหลือชาวนาในการนำรถเกี่ยวข้าวนะคะ ช่วยเหลือชาวนาในพื้นที่เพื่อลดต้นทุนการผลิตในราคาประหยัดค่ะ ไปชมกันค่ะ
ครับ น้ำแล้ง น้ำท่วม บ้านพังเสียหาย ฟื้นฟู หรือแม้กระทั่งลงแขกเกี่ยวข้าว และนี่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราทหารของประชาชน เต็มใจร่วมใจช่วยเหลือประชาชนชาวไทยในทุกๆความเดือดร้อน และทั่วทุกพื้นที่ทั่วประเทศ
ซึ่งเมื่อมาถึงห้วงเวลาของการเก็บเกี่ยวผลผลิตของเกษตรกร ทหารเราก็ยังคงให้ความสำคัญ และให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ต่างๆ เพื่อที่จะลดต้นทุนการผลิต และเพื่อให้สามารถเก็บเกี่ยวได้ในราคาประหยัดที่สุดค่ะ
ซึ่งกองทัพบกได้นำรถเกี่ยวข้าว และนำกำลังพลออกช่วยเหลือชาวนา เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวนา ลดต้นทุน และลดภาระค่าใช้จ่ายในฤดูการเก็บเกี่ยว โดยหน่วยจะนำรถเกี่ยวข้าวพร้อมทั้งกำลังพลออกช่วยเหลือชาวนาทั้งหมดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสิ้นสุดฤดูกาลการเก็บเกี่ยวครับ
ค่ะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาทางกองทัพบกก็ได้ดำเนินการออกช่วยเหลือชาวนามาอย่างต่อเนื่องทุกปี ซึ่งกำลังพลทหารที่ร่วมช่วยเหลือชาวนาในชุดปฏิบัติการเก็บเกี่ยวได้ร่วมแรงร่วมใจปฏิบัติภารกิจในสภาพอากาศที่ร้อนระอุ และทุกคนมีความสุขในภารกิจเกี่ยวข้าวนี้มากค่ะ ทุกคนตั้งใจปฏิบัติอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือชาวนาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
นอกจากความเดือดร้อนของชาวนาแล้ว ครอบครัวของน้องทหารใหม่ ที่เป็นครอบครัวชาวนา และต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตเช่นเดียวกันกับชาวนาทั่วประเทศ หน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่สิบหก ก็ช่วยให้น้องทหารใหม่คลายความกังวล โดยจัดกำลังพลครูฝึก น้องพลทหารใหม่ พลทหารกองประจำการ เพื่อนๆที่ร่วมฝึกด้วยกันของหน่วย เข้าช่วยกันเก็บเกี่ยวผลผลิตของครอบครัว พลทหารลูกหลานชาวนา เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันครับ
นอกเหนือจากการช่วยเหลือชาวนาเกี่ยวข้าวที่ภาคอีสานแล้วนะคะ ที่ภาคใต้กองทัพบกก็ได้ร่วมจัดกิจกรรมไทยพุทธมุสลิมดำนาปลูกข้าว เพื่อพัฒนาดินเปรี้ยว สืบสานภูมิปัญญา และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีหลายๆภาคส่วนในพื้นที่ร่วมใจกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์ก็คือการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยว ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่สามารถทำการเพาะปลูกได้ โดยใช้ข้าวพันธุ์พื้นเมือง พันธุ์ซีบูกันตัง และพันธุ์หอมกระดังงา ซึ่งเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่มีชื่อเสียง เพื่อเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย และช่วยให้รอดพ้นจากวิกฤตอาหารในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยการหุงข้าวกินเอง ปลูกผักรอบบ้าน ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่สำคัญประชาชนในพื้นที่ที่มีพี่น้องพุทธ พี่น้องมุสลิม อยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็งมาอย่างยาวนาน ได้มารักษาต่อยอด ได้ร่วมกันดำนาตามวิถีชีวิตดั้งเดิม และสืบสานภูมิปัญญาอีกด้วยครับ
นอกเหนือจากปลูกข้าวเกี่ยวข้าวแล้ว กองทัพบกนะคะ ยังมีความห่วงใยและลดผลกระทบให้ชาวนา โดยได้เปิดค่ายเป็นการชั่วคราว แบ่งพื้นที่ช่วยเกษตรกรชาวนาสำหรับตากข้าวที่เก็บเกี่ยวผลผลิตได้มาในห้วงที่เกิดอุทกภัยนำมาตากแดดเพื่อลดความชื้น ลดการใช้พื้นที่สาธารณะ ให้สามารถนำข้าวเปลือกที่ได้คุณภาพไปจำหน่ายในราคาที่ดีค่ะ
ยีนครับ ซึ่งหากชาวนาได้รับความเดือดร้อนในเรื่องการตากข้าวนะครับสามารถติดต่อขอใช้พื้นที่ค่ายทหารได้โดยตรง
ค่ะ
กับหน่วยทหารในแต่ละจังหวัด กองทัพบก ยินดีและพร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะยากลำบากเพียงใด ทหารไทยยังคงมุ่งมั่นในการช่วยเหลือประชาชนนะครับ เกี่ยวข้าวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับพี่ยีนครับ
ค่ะ พิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดิน เพราะว่าทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะ วันนี้หมดเวลาของพิราบคาบข่าวแล้วนะคะ ยีนกับอาร์ตต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ